สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็มากันนะครับมาเจอกันกับเจ้า Nissan teana นะครับผมก็ไปถึงไหนกันแล้วซ่อมไปถึงไหนแล้วไปดูกันครับ ตอนนี้นะฮะเจ้า Nissan teana ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับด้านการโครงการเคาะต่างๆนะที่ห่างหายไปนานนะครับอะไรเพิ่งมานะวันนี้วันที่เจ็ดนะครับเจ็ดพฤษภาคมนะเจ็ดพฤษภาคมอะไรนะครับอะไรมาตอน ต้นอาทิตย์นะครับไม่วันจันทร์ก็อังคารนี่แหละครับนะก็เพิ่งเพิ่งมาถึงนะครับอะไรเพิ่งเฮ้ยวันพุธดิมาถึงวันพุธใช่ใช่นะครับเพราะว่าวันจันทร์อังคารหยุดนะมาถึงวันพุธก็ ทำรายการนะครับสั่งช่างหนูลุยนะครับก็คือเปลี่ยนประตูประตูนี่ประตูมีสองบานที่ต้องเปลี่ยนนะครับประตูเดิม มันบุบเยอะผมก็เลยแจ้งเปลี่ยนไปเลยนะฮะตอนนี้ก็สวยงามนะฮะ เข้ามาอยู่แผนกสีแล้วนะเข้ามาอยู่แผนกสีแล้วโป๊แต่งเรียบร้อยนะครับตัวนี้เคาะนิดหน่อยบางคนไม่ได้เปลี่ยนนะใช้ของเดิมนะครับ เอ่อคันนี้เสร็จน่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะได้รู้เรื่องนะครับน่าจะน่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่านี่ก็ไม่นานวันนี้ช่างช่างสีมาใหม่คนนึงก็ทำงานเร็วนะทำงานเร็วถือว่าโอเคมีอายุด้วยแล้วก็ทำงานละเอียดเร็วดีนะครับตอนนี้ก็มาช่วงบ่ายนะมาอยู่แผนกสีช่วงบ่ายก็โป๊แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหา นะด้านประตูของเขาเอามาก็จะเป็นงานดิบอย่างนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาดูใหม่นะครับหรือทุกท่านอาจจะคิดว่าเปลี่ยนประตูใหม่ต้องมาเป็นสีนู่นสีสีตัวรถเลยมันไม่ใช่นะครับก็คือว่าเขาจะมาเป็นงานดิบอย่างนี้บางเจ้าก็จะเป็นสีออกเทาๆบางเจ้าบางแบรนด์ก็บางยี่ห้อก็จะเป็นสีดำอย่างนี้เลยแต่ส่วนมากจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มาทำสีใหม่ ทำสีทั้งภายในและภายนอกนะฮะ ขออนุญาตแป๊บนึง อึ๊บ นี่เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ นี่นะทำสีทั้งภายในภายในและภายนอกนะครับภายในก็จะเป็นดำอย่างนี้เลย นะ เป็นดำๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมแล้วตอนนี้เขามียิงอันนี้มาให้ก็ถือว่าดีนะครับรถเทียน่า บางเจ้าไม่มียิงยิงซีนซีนตะเข็บมาให้แต่ตัวนี้มีมาเรียบร้อยนะครับ ก็อีกไม่นานนะอีกไม่นานด้านท้าย เอ่อ อะไรเขาอยู่นี่นะครับพวกกันชนหน้าพวกกันชนท้ายเขาอยู่นี่หมดเลยนะครับกันชนหน้ากันชนท้ายด้านท้ายนี่ก็ ไม่เยอะนะครับก็มีแค่นี้แล้วก็มีรอบคัน นะฝั่งทางนี้ มีโป๊แต่งนิดหน่อยนะครับ ประตงประตูอะไรอย่างเงี้ยเหลืออีกไม่เยอะนิดเดียวเองนะครับ นะ ความแข็งแรงมาดูความแข็งแรงของ Nissan teana นะครับก็จะมีโครง เหล็กปลายคัสซีท้ายนะครับตัวนี้อันนี้คือโฟมนะโฟมรถซีดานนะครับขึ้นไปถึงจะมีนะครับก็คือ อัลติส เอาติด เอาติดมีบางตัวนะครับเป็นตัวท็อปที่จะมีตัวซับซับไอ้โฟมซับนี้ให้แต่ว่าแคมรี่ Teana Accord จะมีอย่างนี้มาให้นะครับครับเป็นรถญี่ปุ่นนะ นี่ก็จะมีโฟม ซับ ก็คือเวลาปกติเนี่ย เวลาเราพิงเวลาอะไรมันก็จะโดนนี้ก่อนก็ยืดหยุ่นได้อะไรอย่างนี้นะครับจะเข้าไปโดนเนี่ยมันก็จะบุบเลย <laughs> ก็เป็นซับแรงอีกที่หนึ่งนะครับไอ้ที่ผุๆอย่างนี้เป็นมาตรฐานนะเป็นมาตรฐาน เพราะว่าของเขามันมามันมันไม่เกาะอยู่แล้วก็แค่ประคองไว้เฉยๆนะครับ บางที่เขาก็จะเป็นกระดาษกาว แปะเข้าไปบางที่ก็จะเป็นกาวสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่แล้วแต่เพราะว่าอยู่ด้านในมันไม่เห็นอยู่แล้วแค่ประคองไว้เฉยๆนะตัวโฟมตัวนี้ ความแข็งแรงถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยแหละ สมรรถนะดีนะครับ ก่อนที่ผมจะมาใช้ไททันผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะใช้ Teana รุ่นเก่ากว่าตัวนี้เก่ากว่าตัวนี้ เพราะว่า Teana เขา โอ้วิ่งร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกนี่นิ่งๆเลยนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะแทนโฟมเห็นไหมด้านหลังจะเป็นโฟมตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันนะแต่ว่าความแข็งแรงก็น่าจะดีกว่า ประมาณนี้นะครับ นี่ คันคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับเขาอยู่แผนกสีแล้วไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ นะก็คือ มาแจ้งความคืบหน้าให้กับเจ้าของรถดูนะฮะตอนนี้ก็สบายใจได้ยิ้มแป่งเลยนะครับถ้าแรกลูกค้าเจ้าของรถโทรมา <laughs> พี่เป็นยังไงไม่นานจังเลยก็บอกอ๋อรออะไรพอดีผมแจ้งเปลี่ยนเป็นประตูเปลี่ยนประตูนะครับผมไม่ได้เคาะก็ลูกค้า happy ดีเลย <laughs> เพราะว่ามันมันมันเกินเยียวยาจริงๆนะครับเกินเยียวยาจริงๆก็เลย เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่านะก็ประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับกับเจ้า Nissan teana นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย